อีกครับอีกมันจะได้เข้าเฟรมลูกโอเคครับอีกครับผม
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ่ะดูกล้องนี้นะคะ
น้องปอนมองกล้องลูก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ้าแม่เขาบอกพื้นที่มันเต็มแม่
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้แล้ว
ได้เครื่องนี้ดูเครื่องนี้ได้อยู่
เออ
หนึ่งสองสาม
หายเร็วๆนะจ๊ะหนู
หนึ่งสองสาม
โอเคมองกล้องด้วยนะเห็นไหมคะยิ้มแล้วมองกล้องด้วย
เอ๊ะ มองกล้องด้วย
อ่า
ค่ะ
ได้แล้วห้ารูป
ค่ะอ่ะแม่ต้องไปล้างข้อมูลออก
เดินทางปลอดภัยนะคะ โอเคไหมเดินทางปลอดภัยนะ
จ้ะจะได้ล้างพวกภาพวิดีโออะไรเงี้ย
ขอบคุณนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
รอ
เก็บของเก็บของเงินแตกเลย
<laughs>
ยิ้มใหญ่แหละ
ยิ้มใหญ่เลย
นี่เราจะไปทำบุญต่อนะย่าจี้ไม่ไปด้วยบ่
<laughs>
ไปหาศิลา
หลายวัดเนี่ย ไป 5 6 7 วัด
ไปหาลูกปู่ศิลานะย่า
โอ
ได้เลย
อื้ ม
ตะเวนทำบุญไปอีกหลายวัดเลยนะฮะ
จับข้างหน้าล้อ เบรกล้อไว้ก่อนนะ
ครับผม
ครับ
ครับผมเดิน
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ทางปลอดภัยครับ
มันเห็ดตั้มเจียวอ่ะ
นะคะก็มาส่ง FC ขึ้นรถนะคะทุกคน
เอาผ้ามา
เช้าเพิ่นก็มาแก้บนเนาะเราเรื่องมาจากพัทยา
น้อง เปิดประตู ยายจะอุ้มพี่ปอนยายจะดูเปิดประตู
เก่งนะนั่งทางไหน
เปิดประตู
เอาหัวเข้าไปก่อนเอาหัวมันเข้าตรงนั้นแหละเอาขาตรงนี้
เอานั่งก่อนก็ได้
ดูเรื่องเสียง
เอากำลังไปประตู
ที่ครับ
ไม่เปลี่ยนประตู
เสียง
เปิดอีกเปิดอีกเปิดกระจกอีก
เขา เขาขึ้น
อย่าปิดประตู อุ้ย เอาไปเปิดประตู พ่อก๊อตกดล็อกให้หน่อย น้องล็อกประตู
ไหนชุดไหนชุดจับมา
น้องล็อกประตูฝั่ง
น้องรับประตูแล้ว
อ่ะ
น้องรับประตูแล้ว
ก่อนแม่ไม่เอาชุดอ่ะ
ฝั่งประตูฝั่ง
เปิด น้องเปิดเลยนะ
น้องรับประตูแล้วไม่ได้ขึ้นแล้วแต่ไม่ได้กลับแล้วมั้งเนี่ยอยู่นี่แล้ว ประตูหรือเปล่า ได้แล้ว
มันเปิดให้ เดี๋ยวพี่ไปเอาที่เอง
เราอย่างนี้ได้ไหมคะ
นั่งก่อนบ้าง
ค่ะ
ไม่รู้ว่าที่เด็ก
ค่ะ
ไปคำชะโนดแล้วซื้อ หลายชุด แพง โน่นค่าแค่กระปุก10ถุง5เสื้อ3 ก็เสื้อเยอะ
เรื่องขนมนี่เขาขายผ้าเขาขายถึงแล้ว
หลายถุง บ้านตัวละ400 500
ได้ยินเสียงเพลงแล้วยิ้มเลย ใครอยากบ้าน โอ้โหแล้วหลานที่อะไรกันเดือน มากินที่เกตอีกนะ
ครับผมไปแล้วครับผมครับปลอดภัยครับ
สวัสดีค่ะ ปลอดภัยค่ะปลอดภัยค่ะ
เออ
โอ้ยนี่ก็
ลุงช่างจะว่ายังไง
เกินเอาเลย
ไหนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เกะกะนี่เกะกะนะ สามีจะว่ายังไงไม่สนไม่เป็นไรจัดไปเลยจัดไป
เออ เออ
เอ้ย
วันก่อนหลานตัดวันนี้เมียตัด
นี่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาคืน เออ เกะกะนะเกะกะ
เออ
เออจัดไป สามีจะว่ายังไงไม่สนนะ
โอ้ย
นี่มันเล็กเด็กไหม
ห่วง ห่วงเขาห่วงมากเลยเนี่ย
ห่วงดีนะห่วงดีนะ เกะกะ โอ้โห ป้าบอกโอ้โหเลย
เดี๋ยวย่าชี้วัน ตรงนี้วันไม่ทั่วถึงขนาดระวันให้เห็นไหมจ๊ะเนี่ย
อืม
ตรงนี้กี่วันแล้วเนี่ย
3 วันครับวันนี้วันที่ 3
3 วัน โอ้7 วันพร้อมปลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ย่าชี้หวานตัวเองเลยมาเลย
7 ถึง 14 วัน
หวานตรงนี้ไม่หวานตรงนี้ไม่หวานตรงนี้อยู่
เริ่ม ปลูกได้
ไม่สม่ำเสมอ
ตรงนี้ก็ทำแปลงได้เนี่ย
ใช่
จ้า
ทยอยปลูกทยอยปลูกเลย
อืม
เนี่ยเอาดินลงนี้ลงเลยนี่เห็นไหมมันขึ้นอย่างเงี้ย
พูดถึง
คือเรา
เราทำสองแปลงก็ดีนะ
ค
อืม
ือแปลงเพาะเนี่ยอย่างหนึ่งที่มันง่ายก็คือ มันรักษาความชุ่มชื้นได้เพราะมันไม่กว้าง
อืม ครับ
ส่วนตรงนั้นเรายังไม่ได้วางไอ้ระบบน้ำ
อืมใช่ใช่
ถ้าไปปลูกเลยนะเดี้ยง
อืม
สูญพันธุ์เลย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เนี่ยมันขึ้นแล้วเห็นไหม ตรงนี้เรารดน้ำได้มันก็ชุ่มไม่นาน
ครับ
ทำอีกแปลงเนี่ยอีกแปลงหนึ่งทำเลย
ครับ
ทำอีกแปลงหนึ่งไป
ถือให้หน่อยไปเบิ่งอันนั้นยันไปไหม
แต่ว่าไอ้ คอสมอสเนี่ยมันตายยากอยู่นะเพราะที่เราเห็นเราย้ายไปปลูกตรงนี้มันยังไม่ตายเลย
อืมมันแข็งแรง
มันแข็งแรงมันพันธุ์เดียวกับดอกไอ้ดาวกระจายใช่ไหม
ครับ
ก็เส้นสายเดียวกันนะเนาะ
ครับ
มันดาวกระจาย
พันธุ์เดียวกัน
เนี่ยขึ้นเยอะเลย7 วันลงแปลงบอกว่าลุงภายใน7 วันนะแปลงจะเสร็จหรือเปล่า
อ่า
อืม
อย่าให้เราไปเพาะตรงนู้นเลยแค่แปลงนั้นยังจะเสร็จหรือเปล่า
จ้ะ อันนี้ขึ้นแล้วนะ FC คอสมอส
อีก 4 วัน พร้อมปลูกอีก4 วัน
พร้อมปลูกอีก4 วันพร้อมปลูก
อ่ะมาดูใกล้ๆนะคุณผู้ชมดูนะโอ้โห
สวยมากเลย นี่ฮะเพื่อนๆเราถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียวนะคะไม่คิดว่าจะออกเร็วมากขนาดนี้
เหมือนกับอัตราการงอกอ่ะ 100% นะเนี่ย
นี่ขนาดแค่
อันนี้ใครเป็นคนสั่งมานะ
ใส่ดินนะ
หนูเอง
อ๋อนะแอดเปรี้ยวสั่งมานะฮะ
ถุงหนึ่งบอกว่าราคาตั้ง
สั่งมาป้าเป็นคนจ่าย
ใครเป็นคนจ่าย
3,000 เปรี้ยวสั่งป้าแตนใจ
ที่แร กสั่งบอกว่าเอาดอกคอสมอสรู้ไหมหนูเอามากี่ถุง
เออ
มา100 เม็ดอ่ะ
ป้าบอกให้เอา1 กิโลเปรี้ยวสั่งมา100 เม็ดโอ้ย
100 เมตร
คือ
เมื่อคืนดูขึ้นเขาคิดถึงแม่นะ
พูดถึงว่าเราปลูกแปลงนู้นเสร็จแล้วก็ปลูกรอดกระเพาะรอดใหม่ก็ดีนะ เราจะได้มีเวลาแบบค่อยๆทำไปไง
แมนเอานี้
ถ้ามันโตพร้อมกันเราก็ปลูกไม่ทันบางที
ทยอย
ทยอยดีแล้วดีแล้ว
3 วัน 4 วันไป
ถือว่าแผนของเรา ไปได้ดีประสบความสำเร็จครับ
เชื่อป้ามันได้ดี เชื่อป้ามันได้ดี เชื่อลุงมันได้ปวดหัว
อุ้ยตัวอะไรนึกว่าจะ
ว่าไปเดี๋ยว FC ว่าป้าบ่นอีกแล้ว
นะฮะอัปเดตวันนี้นะครับของแปลงดอกคอสมอสนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับผมนะงอก นะฮะทุกเมล็ดงดงามนะพร้อม ปลูกแน่นอนนะฮะใน7 ถึง 14 วันนะฮะ ฝากชมคลิปนี้ให้จบแล้วก็ชมคลิปอื่นๆย้อนหลังให้กำลังใจด้วยนะครับ โอ้ไปไหนนะ
ว่าลุงช่างจะพาไปทำสวนดอกไม้
ลุงช่างพาไปทำสวน เนื่องจากว่าไม่มีคนช่วยงานหนักลุงช่างก็จะลงสวนแทน
จ้ะ
นะฮะบ่าวมืดไม่อยู่บ่าวมะนาวไม่อยู่จิโกก็ไม่อยู่เนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้กับเสือพาไปครับสวัสดีครับ